รายการของเราก็จะมานำเสนอให้ท่านฟังเพลงเพราะๆกันในยามดึกนะครับ สำหรับเหมาะสำหรับผู้ที่นอนดึกตื่นสายเช่นเดียวเช่นเดียวกับเช่นเดียวกับดีเจเนี่ยนะครับ ก็เป็นเพราะว่านอนดึกตื่นสายเนี่ยครับก็เลยมาจัดรายการแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหาเพื่อนนะครับหาเพื่อนมาร่วมฟังก็เป็นพวกนอนดึกตื่นสายเช่นเดียวกันนะฮะ ใครที่เป็นเพื่อนนอนดึกตื่นสายเช่นเดียวกับดีเจนะครับก็มาสมัครเป็นเพื่อนกันได้นะครับมา มาคอมเมนต์อะไรบ้างนะฮะเพื่อที่ผมก็จะได้มีกำลังใจในการจัดรายการให้ท่านฟังนะครับหรือวิธี วิธีให้กำลังใจที่ง่ายที่สุดนะครับท่านก็แค่เข้ามาที่จอของท่านนะครับแล้วเอานิ้วเอานิ้วจิ้มไปที่หน้าผมเนี่ยจิ้มรัวๆนะครับเขาเรียกว่าการเคาะจอเคาะใจนะครับ อันนี้คือไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อเหรียญเพื่อมาซื้อดอกกุหลาบให้ผมนะเนี่ยแค่เอานิ้วเคาะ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 ทีๆนะครับให้ให้ประหลอดมันแตกเลยนะครับ อันนี้คือการเคาะจอเคาะใจนะครับมันจะทำให้ระบบ เอ ไอ เนี่ยเขาไปอ่านว่ารายการเรากำลังได้รับความนิยมนะครับแล้วเขาก็จะส่งคนมาดูนะครับ รายการของเราก็จะได้คึกคักมากขึ้นนะครับ อันนี้เราเป็นรายการเปิดใหม่นะครับเราก็กำลังอยู่ในช่วงหาแฟนคลับอยู่ ก็ถ้าไม่ ไม่ลำบากยากเข็นอะไรกันนะก็ช่วยเขียนอะไรเข้ามาสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะครับ คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะฮะ จะเขียนคำว่าสวัสดีอะไรก็ได้ หรือแชร์ไปให้เพื่อนก็ได้นะครับเพื่อนที่รู้ ชอบฟังเพลงเก่าๆนะครับแชร์กดแชร์ไปให้เพื่อนนะครับหรือก็คอมเมนต์ อะไรมาก็ได้นะครับ ครับวันนี้เราก็ยังอยู่ในห้วงบรรยากาศของ เกี่ยวกับดอกชมนกชมไม้นะครับดอกกล้วยไม้ปกติผ่านไปแล้วหลายดอกนะฮะ ทีนี้ผมก็หาดอกดอกกล้วยไม้ไม่เจอแล้วร้องไปจนหมดแล้วห้าเพลงได้แล้วมั้ง เดี๋ยวมาหาดอกอื่นร้องกันบ้างดีกว่า เพลินว่าเดือนที่แล้วเนี่ยร้องเกี่ยวกับดอกกุหลาบดอกกุหลาบไปเยอะแล้วนะครับก็เลยไม่อยากจะร้องดอกกุหลาบมันมีดอกอะไรอีกเนี่ย ครับมาฟังดอกราตรีกันแล้วกัน มีคนบอกว่าดอกราตรีของดาเอนโดฟินเหรอ ได้เดี๋ยวได้ร้องดอกราตรีของดาเอนโดฟินให้ฟังด้วย แต่ตอนนี้เรามาฟังดอกดอกราตรีของสุนทราภรณ์ก่อนนะครับ ว่าไพเราะขนาดไหนแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาฟัง ดอกราตรีของดาเอนโดฟิน ครับเดี๋ยวเรามาฟังดอกราตรีของสุนทราภรณ์ก่อนนะครับ ดอกเอ๋ยดอกราตรี ไม่มีสีสวยสด งดงามรู้ จึงมีใครมีใคร ใฝ่ใจ ดู หรืออยากรู้ว่าแฝงอยู่แห่งใด ครั้นค่ำคืนชื่นชมอารมณ์ช่ำกลิ่นเจ้าพร่ำเตือนจึง